สวัสดีครับกลับมาพบกับพิกิตที่ช่อง C2Kun ครับสำหรับคลิปนี้พิกิตก็เอาหุ่นและรถเหล็กนะ Bumblebee มาให้ชมกัน สี่ แบบนะ ตัวนี้เป็นงานของ dickie toys นะครับ ก็เป็นผู้ผลิตเดียวกันกับรถเหล็กมาจอเร็ตนะ ในส่วนของ Bumblebee เขาก็ทำออกมา สี่ แบบนะ ก็จะเป็นรถ สอง แบบ แล้วก็หุ่นอีก สอง แบบเดี๋ยวเรามาดูแต่ละแบบกันเลยนะอ่ะแบบแรกที่พิกิตเอามาให้ดูนะ ตัวนี้เป็นรถนะรถเชฟโรเลตคาเมโลเป็นรถของภาคห้าเนี้ยจะเป็นรูปของ Bumblebee นะ Bumblebee หนังภาคห้านะครับ ใครได้ดูก็จะจำได้แล้วครับนี่โลโก้ dickie toys นะจัดจำหน่ายในประเทศไทยเราก็บริษัทซิมบ้าครับ บริษัทเดียวกันที่จำหน่ายรถเหล็กมาจอเรตนะ ก็จะมีขายตัวนี้เป็นรถก็คันละ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนะนี่ครับนี่ขายที่ห้างนะ ห้างเซ็นทรัลโรบินสันเดอะมอลล์ก็มีครับ หรือในเซเว่นอีเลฟเว่นก็มี หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท ก็จะมีแบบรถให้เลือกนะ ให้สะสมครับ รถก็จะมี หก แบบที่เขาทำออกมา แล้วก็หุ่นทั้ง หก แบบที่เขาทำออกมา วันนี้พี่กิตเอามาให้ชมเฉพาะ Bumblebee นะอ่ะมาดูแบบแรกนี่เชฟโรเลตคาเมโลของหนังภาคห้านะ นี่ครับนี่ใครได้ดูหนังภาคห้านี่ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาเชฟโรเลตคาเมโลนะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ด้วยนะเชฟโรเลตคาเมโล แซด แอล วัน นะมีโลโก้เชฟโรเลตนะ อยู่ที่กระจังหน้าเนี่ยโอ้โหแบบสปอร์ตเลยนะเชฟโรเลตรุ่นใหม่นี่นะฝากระโปรงสีดำครับแจ่มนะกระจังหน้าเนี่ยล้อเนี่ยล้อของ dickie toys เนี่ยเขาจะเป็นรูปออโตบอทนะล้อเป็นรูปออโตบอทครับนี่ครับ หลังคาก็สีดำนะตัวรถเป็นสีเหลืองแล้วก็มีสปอยเลอร์นะนี่มีเขียนไฟท้ายมาให้ด้วยนะแจ่มเลยนะสปอยเลอร์นี่สวยเลยนี่ตัวนี้งานของ dickie toys นะคันละหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทครับเชฟโรเลตคาเมโล แซด แอล วัน ครับรุ่นล่าสุดสวยเลยนะนี่คันสีเหลืองครับนี่นะนี่เป็นรถของภาคห้ารถภาคห้านี่ก็ต้องมาคู่กับหุ่นภาคห้านะอ่ะพี่กิต เอาหุ่นภาคห้ามาให้ดูครับนี่นะหุ่นของภาคห้าก็ นี่ครับเป็น Bumblebee นะตัวนี้เคยรีวิวให้ดูไปรอบนึงแล้วครับเดี๋ยวมาดู นะนี่ครับอืม ก็จะเป็นเหล็กนะนี่หุ่นก็เป็นเหล็กครับ Bumblebee ก็จะแปลงเป็นเชฟโรเลตคาเมโลคันนี้นะมือขวานี่ก็จะเป็นปืนใหญ่นะครับนี่ครับ เป็นเหล็กนะขยับแขนได้นะนี่ครับขยับแขนแล้วก็ ขยับ ขาได้นะนี่แล้วก็ส่วนปีกอ่ะไม่ได้เอาปีกออกมานะนี่ครับส่วนปีกนี่ถอดออกได้นะ นี่ครับมันจะมีอยู่ด้านหลังนะครับ คล้ายๆประตูรถเลยนะ นี่ครับนี่ส่วนนี้จะเป็นพลาสติกถอดออกได้นะ นี่ครับโอ้อย่างเท่เลยนะนี่โอ้แจ่มแจ่มแจ่มนี่ ก็จะเป็นเหล็กทั้งแท่งเลยนะตัวนี้จะแปลงร่างอะไรไม่ได้เป็นหุ่นนะนี่ใครจะซื้อคู่กันกับรถก็เอามา คู่กันกับนี่รถคันนี้นะของภาคห้านี่ สวยเข้ากันเลยแล้วครับนี่เอ้ยแจ่มแจ่มนะจัดเซตนี้ก็เข้ากันสวยเลยนะเออนี่ นะหุ่นนี้ก็จะ ร้อยเท่าไหร่ร้อยเก้าห้านะนี่ครับร้อยเก้าห้าหุ่นของภาคห้านี่ จะราคาร้อยเก้าสิบห้าบาทนะรถก็ร้อยแปดห้านะนี่จัดมาคู่กันนะ นะครับอืมอ่ะมาดูในส่วนของภาคล่าสุดนะที่ dickie toys ทำออกมาก็จะมีทั้งรถและหุ่นนะเอามาดูรถก่อนในส่วนของรถเนี่ยเราทราบกันดีว่า Bumblebee ภาคล่าสุดนั้น แปลงร่างเป็นรถเต่านะของเล่นก็จะ แปลงออกเป็นรถเต่าส่วนใหญ่เลยครับเป็น Volkswagen Beetle นะรถเต่าคลาสสิกนะเขาทำออกมาเป็นลายสนิมนะแม่ดูสวยทีเดียวนะนี่งานดีครับงานของ dickie toys ครับนี่ ล้อเป็นล้อคลาสสิกนะแจมแจมเลยนะนี่เปิดฝากระโปรงได้นะ เออหลายคนอาจจะว่าทำไมไม่มีเครื่องนะไอ้ข้างหน้าเขาเอาไว้เก็บของครับ รถโฟล์กเต่านี่เครื่องจะอยู่ด้านหลังนะ <laughs> นะครับนี่โฟล์กเต่านี่ก็ คันละร้อยร้อยแปดห้านะนี่ครับก็ จัดมาคู่กันกับหุ่น นะหุ่นภาคล่าสุด Bumblebee ก็แปลงเป็นรถเต่าก็ก็ต้องไปจัดหุ่นมาเนี่ยนะนี่ครับหุ่นที่แปลงเป็นรถเต่านะ ก็หุ่นตัวนี้ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะเป็นหุ่นของภาคล่าสุดนะนี่พี่กิตก็ได้มาจากห้างก็จะประมาณ สองร้อยยี่สิบนะตัวนี้ครับก็ซิมบ้าทอยเหมือนกันนะนี่ครับอืมก็เดี๋ยวเอามาดูซะหน่อยนะหุ่นหุ่น หุ่นของตัวที่แปลงเป็นรถเต่านะหุ่นของภาคล่าสุดครับนี่นะเออเนี่ยพี่กิตก็เพิ่งเคยแกะเหมือนกันนะนี่ครับโอ้โหเนี่ย โอ้โหโอ้ตัวนี้ถอดไม่ได้เหมือนของภาคห้านะ นี่ถ้าจะติดแน่นกว่านะครับมาดูรายละเอียดนิดนึงนะ นี่โอ้โหนี่นะเหมือนรถเต่าเลยนี่ส่วนของกระจังหน้ารถเต่านะครับ แขนนะแขนขยับได้ไหมเออแขนขยับได้นะ นี่นะโอ้โหขยับได้อยู่นะครับนี่ขยับได้จัดท่าได้นะ โอ้แขนของภาคนี้ขยับได้เยอะกว่านะ ขยับได้เยอะกว่าแขนของภาคห้านะครับนี่ เออนี่ขยับแขนโอ้ได้ได้ได้นี่โอ้ตั้งท่าได้นะ <laughs> นะนี่ครับอืมจัดท่าจัดทางได้ ขานี่ก็ขยับได้นะนี่ขยับได้เยอะอยู่แล้วนะนี่ขานะอืมนะ แจมเลยนะนี่เออ ก็ จัดมาคู่กันกับรถนะใครซื้อก็จัดมาคู่กันแบบนี้ก็ แจมเลยเข้ากันเลยนะรถนี่ก็ร้อยแปดห้านะ นี่ก็มีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นก็เห็นเยอะเหลือเยอะอยู่นะนี่ ร้อยแปดห้านะแล้วก็หุ่นนี้ก็อยู่เซเว่นไม่เห็นนะไม่เห็นเลยครับก็พี่กิตไปได้มาจากห้างนี่ก็ สองร้อยยี่สิบเลยทีเดียวนะสำหรับตัวนี้นะก็จัดมาเข้าเซตกันแจมๆเลยนะ Bumblebee นะใครชอบนะสำหรับภาคนี้ก็เป็นรถเต่าสวยเลยนะเอออ่ะ นี่ครับวางคู่กันแจมเลยนะ คลิปนี้พี่กิตก็เอา Bumblebee นะ งานของ dickie toys ครับ เป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรถและหุ่นรถภาคห้าหุ่นภาคห้า รถนะภาค Bumblebee movie รถเต่า แล้วก็ภาค Bumblebee หุ่นนะ ภาคล่าสุดครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ